โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม PouNui นะครับผม และในวันนี้เราอยู่กันใน Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับผมนะ map เก่ากลับมา return ใหม่และดีกว่าเดิมด้วยนะครับผมนะ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลง แต่ผมจะมาทำการรีวิว ulquiorra เจ้าตัวนี้เลยนะครับผม ulquiorra นะครับผมนะ ที่เขาว่าเก่งนักเก่งหนาเนี่ย meta เมตง meta เนี่ย จริงไหมนะทุกคน อันนี้ผมก็ทำ stat มาแล้วนะ damage S S S Rank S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 peed S S นะครับผมนะ แล้วก็พลังแฝงเนี่ยเป็น Sharp Shooter เนาะ ส่วนตัวของต้นไม้ต้นไม้แห่งการพัฒนาเนี่ยนะครับ หรือ Tree Completion เนี่ยผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวแบบสดๆเลยนะครับ มาแล้วก็มาพูดกันก่อนนะครับผมว่าตัวของ ulquiorra นะครับผมเป็นตัว 5 ดาวนะ mythic ที่หาได้จากตู้ summon ทั่วไปนะ แล้วก็รอมันมาหน้าตู้แล้วเราก็กดสุ่มเนาะ โอกาสออกตัวของตู้ในเกมนี้นะครับผมก็จะล็อกนะครับทุก 1 ชั่วโมงเนี่ยล็อกตัว mythic แน่นอนว่าถ้าเราเปิดได้ mythic เนี่ยมีสิทธิ์ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีการหลุด rate แบบ Anime Adventure หรือว่าเซิร์ฟอื่นๆนะครับผมนะ นะครับผมนะ ส่วนของการ Ascend ulquiorra นะครับ หรือระบบ EVO ที่เราคุ้นหูนั่นเองนะครับผมในเซิร์ฟนี้เขาเรียกว่า Ascend นะครับผมหรือ Ascension นะครับผม ส่วนการ Ascend หรือ Evo ulquiorra นะครับผมทำได้นะครับผมด้วยการที่เราจะต้องไปเก็บลูกธนูนะครับผมของ ulquiorra มันไม่ใช่ลูกธนูดิมันเหมือนเป็นหอกอะ ulquiorra นะครับผมทั้งหมด 7 อันเนาะซึ่งเราต้องไปคุยกับ ulquiorra นะครับผม ulquiorra อยู่ไหนนะ ulquiorra เนี่ยก็จะอยู่ที่หน้า Infinite นะครับทุกคนเรามาที่ Infinite นะ แล้วเราจะเจอ ulquiorra นะครับผมคุยไปเนาะนะแล้วคุณก็กดไปว่า do you have a heart นะครับ yes นะปึ๊บ แล้วก็กดอันนี้ต่อนะ มันจะมีด่าน ulquiorra ให้เล่นนะครับผมเป็นด่านประจำตัวนะครับผมในการ Ascension นะ โอกาสออกธนูเนี่ยถ้าเราชนะเนี่ยจะเป็น 100%นะครับผมนะเพชรตาแรกเราจะได้ทั้งหมด 198 199 หรือ 200ว่าลืมแล้วประมาณนั้นแหละนะครับผมด่านเนี้ยเล่นได้แค่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับไปโซโล่นะซึ่งโหมดเนี้ยก็มีวิธีชนะอยู่นะครับ ไม่ได้ยากมากนะครับผมเพียงแค่ตาละนาทีก็จบแล้วนะครับผมนะก็เล่นไปนะครับผม โอเค ไม่รอช้าใหญ่ๆเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยแล้วกันเนาะทุกคนไปโอเคครับทุกคนเรามาเริ่มวาง ulquiorra กันได้เลยดีกว่านะครับผมก่อนที่มันจะหลุดไปมากกว่านี้เนาะผมวางทรงกันไว้นะ มาเงินวางเริ่มต้นอยู่ที่1,350นะครับผม วางเลยนะครับผมนะปึ๊บมา ว่าไง ปุ้มนะครับผมยิงเหมือนเลเซอร์นะ โป้งหนึ่ง hit นะครับผม damage ก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ stat โดยรวมนะครับผมก็ วางปุ๊บตีหนึ่งฮิตนะครับ ก็ไม่ได้ว้าวอะไรเท่าไหร่นะครับผมเป็นตัวตีแอร์นะ ตัว heal ตีตัวตีแอร์ได้นะครับผมนะเออ เนาะ มาเรามาลองอัพกันนะครับ2,225นะครับผม อัพเลย damage ก็เพิ่มขึ้นนะ ระยะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าวะระยะไม่ได้เพิ่มนี่damage เพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับผม เอ้ยผมลืมบอกนะครับผม ulquiorra ตัวนี้นะครับผมเวลเพียงแค่60นะ ยังสามารถ damage ได้มากกว่านี้นะครับผมแต่ผมก็มารีวิวก่อนเนาะ อัพขั้นต่อไป3,150 damage เพิ่มขึ้นนะครับผมอย่างเดียวไปเลยโจ้ ไม่มีอะไรนะครับผมอัพขั้นต่อไปเนี่ยจะเพิ่มระยะลด cooldown แล้วก็เพิ่ม damage นะฮะ4,400นะเราอัพเลยแล้วกันปึ๊บเปลี่ยนการโจมตีนะครับผม เป็นการแบบฟันลงนะลองดูนะ เป็นการแบบจากยิงเลเซอร์เป็นการพุ่งไปแล้วก็ทุบหัวนะครับผมอย่างนี้นะตุ้มพุ่งไปทุบหัวนะครับผมนะ นี่ พุ่งไปทุบหัวนะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ประมาณนี้อัพขั้นต่อไป5,770นะก็เป็นการเพิ่ม damage อย่างเดียวเนาะ ไป แล้วก็อัพขั้นต่อไป6,900เพิ่มแค่ damage เหมือนเดิมนะอัพไปเลยไม่มีอะไร ขั้นต่อไปเปลี่ยนการโจมตีนะเป็น line attack นะไลน์ก็คือแบบตีเป็นเส้นนะทุกคนเส้นตรงอ่ะ เปลี่ยนการโจมตีนะผมเป็น อะไรเนี่ย Rayo del Diablo Verde ใช่ไหม Verde ใช่ไหม รวมๆใหม่นะครับผม Rayo del Diablo Verde นะครับผม นะ13,000ก็คือเป็นการเพิ่ม damage เพิ่มระยะแล้วก็เพิ่ม cooldown ด้วยไม่ธรรมดา ไปเลย13,000ค่อนข้างดีดมาเยอะอยู่นะไปปึ๊บเป็นการโจมตีเป็นเส้นตรงนะ ดูการโจมตียังไงนะ เป็นการยิงเลเซอร์ นะโคตรเฟี้ยวทุกคน โอ้ทำ damage หลายฮิตนะ การโจมตีแบบรูปแบบแรกกับรูปแบบที่2เป็นการโจมตีฮิตเดียวทั้งคู่นะแต่ตอนนี้นะเปลี่ยนการโจมตีเป็นหลายฮิตนะแต่ผมไม่สามารถนับได้นะว่ามันกี่ฮิต ไม่รู้จะนับจากตัวอะไรดีอ่ะ มันน่าจะเป่าทีเดียวอ่ะหนึ่ง หลายฮิตอยู่คุณน่าจะประมาณ3นะคุณ ประมาณ3ฮิตนะ baby เฟี้ยวกันเลยทีเดียวนะ อัพขั้นสุดท้ายนะผมก็จะ15,680นะเป็นการเพิ่ม damage นะครับผมอย่างเดียวเนาะแล้วก็ได้ skill นะครับผมเป็น skill Mercy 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 นะครับผมกดเลยปั๊บ ตอนนี้ก็ max upgrade แล้วนะครับผมในเลเวล60 stat ประมาณนี้นะครับผม Sharpshooter นะครับผมอันนี้เพิ่มระยะนะ Sharpshooter จริงๆระยะไม่ได้กว้างขนาดนี้นะ โอเคนะครับผมเป็นธาตุลมนะตัวนี้เป็นธาตุมันไม่ใช่ธาตุลมหรือธาตุเขียวนะทุกคน ก็จะชนะธาตุ blue แล้วก็แพ้ธาตุม่วงนะครับผม มี skill กดนะครับผมเป็นการกดปุ๊บจะเป็นการแปลงร่างนะครับผมนะ เดี๋ยวเรากดเลยดีกว่าเอ้ยอันนี้เขาเขียนว่าอะไร อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเขียนอะไรแต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าที่แน่ๆนะเขาบอกว่ากด skill เนี้ยมันจะเป็นการแปลงร่างนะ cooldown อยู่ที่99ล้านวินะโอ้โหแม่งบ้าจัด cooldown ห่าอะไรขนาดนี้เรากดเลยแล้วกันปุ๊บนะก็จะเป็นการนี่ แปลงร่างนะเป็นร่างมีปีกนะครับผมเป็นร่างแบบร่าง2อะครับที่สู้กับอิจิโกะนะจริงๆมันมีร่าง3ด้วยนะแต่ผมไม่รู้ว่าร่าง3เนี่ยมันจะมาไหมนะ การโจมตีนะครับผมก็จะเป็นการ ปาหอกนะถือหอกนี่เห็นไหมแล้วก็ปาโป้ง1ฮิตนะทุกคนแต่แรง 18,000 เลยทีเดียว แต่ตีแค่ฮิตเดียวนะทุกคนดูดิ โป้งนี่ 18,000 นะครับผมนะ ไม่ธรรมดานะสำหรับ ulquiorra นะครับผม ulquiorra นะครับผมนะสามารถวางได้ทั้งหมด4ตัวนะฮะผมนี่4ตัวเนาะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคเลยนะผมวางได้4ตัวนะวางบนฮิวนะโอ้เอาเรื่อง เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ ulquiorra นะครับผมนะ ก็ เป็นธาตุเขียวนะครับผมวางบนฮิว ถามว่าเก่งไหม ทุกคนอาจจะไปดูมากันหมดแล้วล่ะ นะเขาว่ามันเมตากันใช่ไหมส่วนตัวผมก็คิดว่า ขอ พูดตามๆเลยได้ไหมก็คือมันก็เก่งอ่ะทุกคนมันเก่งนะมันเก่ง แต่ผมเสียดายอย่างคือตอนมันแปลงร่างเนี่ยเห็นปะ มันตีฮิตเดียวเว้ย อันนี้ผมเสียดายตรงนี้จริงๆเลยเว้ยแม่งตีฮิตเดียวอ่ะ มันแบบมันจะทำให้แบบ อาจจะเจาะโล่ตัวชิลช้านะ แต่ถามว่ามันเป็นปัญหาไหมจริงๆ เวลาเราเล่นอ่ะเราไม่ได้วางแค่อุนคีตัวเดียวอยู่แล้วมันต้องมีตัวอื่นช่วยตัวทรงตัว sup slow stun อะไรอย่างงี้เนาะมันก็ช่วยเจาะโล่ได้อยู่แล้วนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ แต่ถ้า ulquiorra เนี่ยมันสามารถตีหลายฮิตได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ย แม่งจะเก่งกว่านี้นะแต่ประมาณนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะก็ถือว่า เก่งแล้วนะครับผมสำหรับตัว ulquiorra เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ ติดตามด้วยนะครับเอ้ยตัวอะไรล่ะ เอ้ยทุย จะเป็นคลิปอะไรก็โปรดติดตามนะครับตอนต่อไปด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้อาตมาฟ้าผ่าหรือ PouNui คนนี้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้าทุกคนอาจจะเห็นแล้วนะผมว่ามีผมเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะทำคลิปอะไรนะทุกคนนะ นะแต่ว่า สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะ บายจุ๊บ